สวัสดีครับ ผมนาย Chanokphon Yongkhot นักศึกษา ปวส วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ จะมาทำกิจกรรมยามว่างนันทนาการในหัวข้อที่ 3 งานอดิเรก โดยการทำอาหารประเภทกะเพรารวมมิตร เชิญชมเชิญรับฟังได้เลยครับ
แพงบ่าแพงนี่นะ
ประมาณหนึ่งเราจะมีพริกขั่วหรือพริกตำนะครับ สองเป็นเนื้อสัตว์ที่มีหมูสับ แล้วก็กุ้ง แล้วก็รวมถึงปลาหมึก ต่อมาเราก็จะมีหมูกรอบแล้วก็ลูกชิ้นนะมาเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มต้นโดยการติดเตานะเปิดแก๊สติดเตาโอเค จากนั้นก็เติมน้ำมันลงไป เติมน้ำมันลงไป จากนั้นก็เติมน้ำมันนะครับปึ๊บพอใส่น้ำมันพอดีแล้วรอน้ำมันให้ร้อนนิดนึงโอเครอน้ำมันร้อนหน่อยโอเคพอต้องเร่งไฟให้มันร้อนๆหน่อยนะครับพอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราใส่พริกลงไปคั่วให้หอมโอเคเราคั่วให้หอมนะครับคั่วพริกให้หอมโอเคพอพริกหอมแล้วเราจะลงเนื้อสัตว์ลงไปหมูกรอบเนื้อสัตว์ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเติมน้ำสต๊อกหน่อยนึง <coughs> น้ำมันหอย ผงชูรส น้ำตาล รวมถึงรสดี โอเค ซอสปรุงรส ฝาเขียว นะครับ อาหารใกล้สุกแล้วนะครับ ผัดคลุกเคล้าอาหารจนใกล้สุกแล้วลงผัก ผัดกะเพราลงไป โอเค ผัดกะเพราได้ที่แล้ว ปิดแก๊สครับ โอเค หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ โอเค แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ ปิด